เข้าใช้พร้อมยัง
เข้า ไม่
3-1ครับ
ลูกยอดนี่
ได้
สองปอกครับปอกเดียวครับมาได้ เปิดเตรียมครับ
สอง แต่ก็ต่อ 3-1นะครับ
ออกนี่
สองป๊อกครับไม่ใช่ป๊อกเดียว ป๊อกเดียวข้ามไม่ได้ครับต้องสองป๊อก ระหว่าง จ๊ะจิงจาอุบลราชธานี
เตรียมแล้ว
เจอกับทีมรวมครับ
ไปเลยดิ2-0เลยดิครับ
2-0แล้วครับ
โอ้ยเปิด3ที่
เดินเดินเดิน
มันต้องขยายนะ
ไปพอดีไป กฐินที่ไหน ที่วัดหลวงพ่อหนุ่มเอาซองมาแจกนี่เอาซองน้อยก็ได้เนาะ
ไปครับสู่ตาย
ได้ 5 บาท 4 บาทแล้วแต่
จ๊ะจิงจาสู้ตายครับ
ได้
เอามาให้ ตั้งหน่อย
สู้เดียว
ทีมหนึ่ง คนเดียวว่าสู้คือเก่าครับ
ยังวัด
อย่าเกาหัว
รอราคารอราคา ต่อพะแนนทั้งนี้ ว่าไงกรรมการ
บ่นี่
ลงว่ะ
บ่ได้เห็นทั้งสองฝั่ง
มาลงมา ต่อให้มันไงต่อให้มันดู เดิน
เอ๊ะไงกัน เออ
เปิดแต้ม
เตรียมครับ เตรียมครับเตรียม
พี่มองไม่ทันไม่เห็นบางทาง
ใครอยากมาลองมาลองเลยเด้อครับ ต่อ3-1พี่น้อง
โอ้ย ไว้ หมดแล้วจ้าจริงจ้า
โอ้ ย โอ้ยเล็กเว้ย เฮ้ยขาผัวขึ้นเป็น
เฮ้ยเดินหน่อยที่ตากล้องอ่ะ
ส่งบัวขืนอยู่
โอ้ยเดินกับอันท่านผู้ชมเขาก็
ตรงกลางอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ปวดหัวตัวนั้นยางอ้อมเวที
ไม่มีใครแย่ง หมอแย่งกันถึงไม่มี
เขาก็ต้องเบิ่งสิตัวสิไปย่างอ้อมอันผู้เบิ่งก็ปวดหัวตัวเนาะ ข้า
เฮ้ย
ไม่ข้ามครับ เดี่ยวไม่ข้าม
สูสีสูสี
ฝั่งสามเสิร์ฟครับ
เบิดคนเจ็บ
ว่าข้าปวดแขนกูเด้อนี่ป่องหนึ่งเด้อ เฮ้ย
ยืดขาก่อนยืดขาก่อน
เขาเรียกน้ำย่อยยืดขาก่อนครับออกครับฝั่งโน้นเสิร์ฟ
อะไรรอราคารอราคา
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เนี่ยไอพีไอนองนี่นี่ โอ้
จ้า
ลูกไล่เส้นก็ไล่บ่ได้
เกือบเตะกล้องครับ เก็บกิน เปิด
มุงไว้ก่อนมุงไว้ก่อนออมแห้งเขาเสือบเขาเสือบ โอ้ยเสือบเนี่ย สุดเกือบ
สุดเอื้อมครับสุดเอื้อม
สวยงาม โอ้
สุดท้ายสุดท้ายกูจะกลายพี่น้องเด้เมื่อกี้
เป็นจังซี่
ไม่รอด แต่เขาไม่พูดเลยมันก็ กลับมาแล้วไม่ได้พูด
โอ้ไอ้คนเด้
เฮ้ยอย่าพูด เข้าในกล้อง
เกมบ่ทันจบ
สู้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 
เกมบ่ทันจบ
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร โอ้ยลูกนี้ครับไม่น่าเลยนะครับลูกนี้ไม่น่าเลยนะครับ
ไหว เฮ้ยไป
เลี้ยงกันเลี้ยงกัน
เจ็บกินแล้วลูกนี้ เจ็บกินโอ้ย
กูเคยอยู่เคยกินก็บ่ได้กินบัดนี้
เก็บกินเฮ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ยขออยากให้ตัวนี้มาดิ
ไอ เกมยังไม่ยืดครับเกมขายังไม่ยืด
เฮ้ย คือแบบเรื่องจะว่าไปก่อน
ไก่แห้งตัว นี่ยังวะ
เอาล็อกร้อยล็อกร้อย
เท่าไหร่ครับสกอร์ครับ
31
ว้าย
โอ้ เฮ้ยเวลาหันใจ
สวยครับตรงนี้ครับ
เมื่อยแล้วครับพี่น้องเมื่อยแล้วไปเกมแล้ว เอ้าเปิดตลาด
สวย สวย เกี่ยวเดียวเดียว
ไปแล้ว
แต้มขึ้นครับ
เดี๋ยวเตรียมครับเดี๋ยวเตรียม ไล่ห่างๆอย่างห่วงๆ
เปิดแต้มครับ
ไม่ได้ครับ
ใส่ลูกเสิร์ฟด้วยนะครับ เสิร์ฟอย่างนี้ก็ไม่ได้แต้มนะครับ
ไป เอาออก
ไม่ได้ครับป๊อกเดียวไม่ได้ครับป๊อกเดียวไม่ได้ต้องสองป๊อกครับ
กันจ้าอยู่ไหน
ก่อได้ครับก่อได้ครับ
อยู่นี่ครับ
สวย มาแล้วมาแล้ว
โอเคครับโอเคครับเปิดแต้ม
ไม่คุณเสิร์ฟ
ฝั่งน้องเสิร์ฟนะครับฝั่ง จ้ายิงจ้าเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับไม่ข้ามครับเปิดแต้มครับ
เต็มครับเต็ม
ไล่มาตัดติดแล้วครับ
แยกกันแยกกัน
เปิดแต้มครับ
เต็มเต็ม ไปเหรอ
8-7
เดี๋ยวแล้วแกแล้ว เอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอา
เจ็บจริงครับ เฮ้ย ได้แต้มครับ
เบี้ยวไปก่อนครับ
ใกล้แล้วครับใกล้มาดีแล้วมาดีแล้วครับใต้ไล่ตามนะครับ1 กับ 3 1ไล่มาแล้วครับ เจ็บจริงครับเจ็บจริง เจ็บจริง เปิดครับเปิดโอเคนะครับ ดอกนี้สวยครับทำเองตั้งเอง ฆ่าเองครับเพราะว่ามีคนเดียว ระแวง ดีหรือออกครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับฝั่ง3เสิร์ฟ ครับเจ็บจริงครับ ไม่ได้นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
จ้า
ไปแล้วนะลงมาลงมาลงมา
นี่
ล็อกแกลกขาอยู่
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เล่น
โอ้ยง่าย
เล่น
เอาง่ายเลย
โอ้หมดหมดหมดจ้าจ้าหมด
โอ้ย
โอ้ยเข่าเสา
ติดเลยซีรีส์
เดี๋ยว
ไปป๋าเอาขึ้นขาไปพื้นที่สีแดงเลย
การ์ตูนก็ติดเป็นอนิเมะติด
เราที่เขาก็ ทำได้ละ เล่น เย้ไม่เหลือ
ดีครับ
พื้นที่สีแดงเลย ออก
รอก่อน
มา สวย จ้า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 
ไม่ตายครับโอ้โหไม่ตายอีกเหรอ
ไม่อีกนะ โอ้ เจ้าขึ้นเหนียวสิ
เป็นไรไงเขาก็แพ้เราอยู่แล้ว
พอออกไป
เย็น
เรียบร้อยครับ
ของว่าดีว่าจะมาได้ดู
ขึ้นรุ่นบ่พิษ
เอานะ
จบเกมครับ
จ้า
ตัวตาย
เท่าไหร่ครับ
14ครับพี่ ไม่แก้มได้ไงจ้าจ้า
รอก่อน ล็อกก่อนครับล็อกก่อนล็อกก่อน
9-14นะครับ
ไป
แยกกันแยกกัน
พอแล้วจ้าจ้า
ตาม โอ้ตั้งสติดีๆตรงนี้
อย่าพูดถึง
ไม่เกมครับไม่เกม
ล็อกได้ครับล็อกได้ ยืนไกลแท้ยืนไกลแท้อะไรอยู่นี่
ไป เนี่ย
โอ้ได้ครับ โอ้บ่ตายครับ อ๋อเปิดครับเปิด
ไหลขึ้นมาครับ
ไหลขึ้นมาแล้วครับ0ครับ10 10-14นะครับ
เมาเด้อทางนั้น เมาเด้อทางนั้นเมาเด้อมาเด้อเอาเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ออกครับออก
เฮ้ยลงเลยเหรอ
ออกออกออก
อย่าออกเลย
ขนาดคนเดียวนะฮะ เอ้ยเจ้า
จ้าจ้า เฮ้ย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 
เอา
ไม่เหลือ
เอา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 เบอร์แล้วครับเบอร์แล้วครับโดนเสื้อครับโดนหน้าอกนะครับ
ใต้แต่ยังอยู่เลย
ยังไม่เกมครับยังไม่เกมครับ
ขออีกสองแต้มแล้วก็ตื่นเต้นแล้วท่านไง
ก็จะลวนแล้วนะ
อ๋อ ยังไง แต้มแล้ว
เจ็บกินครับเจ็บกิน เปิดครับเปิด
ไปเข้ามาแล้วเข้ามาจี้เข้ามาจี้เข้ามา
ระหว่าง3 กับ 1นะครับ เริ่มจะมีการกระตุกเส้นฝั่ง3แล้วครับ
เอาให้แห้งๆพูดว่า
กระตุกเส้นฝั่ง3นะครับกระตุกเส้นฝั่ง3นะครับเปิดไปอีกรอบนึงนะครับ
เปิดครับเปิด
นะครับ เป็น12นะครับไล่แล้วครับ12 ต่อ 14นะครับ กระตุกเส้น13แล้วฝ่าย3นะครับ เอาครับ
ได้อีกแต้มครับได้อีกแต้มครับ
เริ่ม จะนั่นแล้วครับ เริ่มจะกระตุกเส้นฝั่ง3แล้วครับ
กดดันแล้วครับกดดัน
กดดันนะครับกดดันแล้วเอาเก็บกินครับเก็บกิน
เก็บกิน
โอ้โห พลาดเองครับพลาดเองครับยังไม่เกมครับ
หยอดนี่ลงมา
ยังไม่เกมครับลูกนี้ต้องแกะได้นะครับลูกนี้ต้องเก็บได้นะครับ ฝั่ง3นะครับฝั่ง3ลูกเกมนะครับเอาเสิร์ฟไปก็เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยครับ ออกครับเอาแล้วครับผมเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
โอ้
1นะครับ
ไม่น่าหยอดเลยลูกเมื่อกี้
ฝ่ายฝั่งคนเดียวจะเป็นคนจะตามเสมอหรือเปล่าครับ
เลือกเอา
เอาครับลูกนี้ครับไม่แน่นอนนะครับเรียบร้อยนะครับผมเอ้ยยังไม่เกมนะครับ
ได้ดิวครับได้ดิว
ดิวครับผมได้ดิว3นะครับผม ฝ่ายดึง
เอาละครับเริ่มเดือดไฟเริ่มลุกครับ
ฝ่ายหนึ่งเริ่มเดือดแล้วครับเริ่มบีบหัวใจฝั่ง3แล้ว 0-0นะครับ
เอาละครับยังไงก็ได้
ไม่เป็นไรครับ ฝั่ง3เป็นคน เปลี่ยนเป็นคนเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟ เกม3นะครับ โอ
เฮ้ย้
ย
อะไรวะ
โดนเน็ตนะครับแต่มันออกนะครับ แต้มครับแต้มฝั่ง3ขึ้น
โอ้ยลงมุม
โอ้โห เขายิงเส้นเลยนะฮะเหลือลูกเดียวนะครับ
ฮะ
2-0
เนี่ยดูไปเลยนะ
อยู่ตรงไหนก่อน
ลูกนี้เจ็บกินครับ เจ็บกิน เก็บกินครับลูกนี้ครับ ฝั่งหนึ่งเก็บกินนะครับผมเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับผม
ล็อกได้ครับ
0-2นะครับ ดูเดือดแล้วครับ ใครเป็นโรคหัวใจอย่าดูนะครับ ใครโรคหัวใจอย่าดูนะครับ ใครเป็นโรคหัวใจอย่าดูนะครับ เอาละครับ 1-2ครับ ใครเป็นโรคหัวใจอย่าดูนะครับ 1-2นะครับ
มันกดดันมากนะครับลูกนี้ครับ
กดดันมากเลยนะครับ มวยคู่เอก
มันกดดันมากนะครับเฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยพลาดเองครับ แต่ยังไม่เกมครับลูกเกมฝั่งสามนะครับ ฝั่งสามเป็นคนเสิร์ฟนะครับลูกเกมครับ อย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ ดูครับอย่างนี้ก็เอ้ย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 อย่างนี้ก็โอ้โห ยังไม่เกมครับยังไม่เกม
ยังอยู่ได้ครับยังอยู่ได
ยังอยู่ครับยังอยู่
้
เริ่มแล้วครับคนเป็นโรคหัวใจอย่าดูนะครับ
ไปนี่เลย เริ่มไม่ลงหัวใจแล้วตอนนี้กดดันเหรอ
เอานะครับ1-2นะครับดิว3นะครับ ต่อ 3-1นะครับ โอ้โหลูกนี้เขาฝังเลยนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ฝั่งสามเป็นคนเสิร์ฟลูกเกมนะครับ
รอก่อนรอก่อน
<laughs> เอาครับจับได้แล้วครับ จับได้แล้วครับจับได้แล้วครับผม โอ้ยสุดยอดแล้วครับถือว่าสุดยอดแล้วสุดยอดแล้วครับ1 กับ 3เลยโอ้โหแทบตายเลยนะโอ้
แพ้ครับแพ้โอ้ยยอมยอมยอม
โอเคโอเคโอเค มาถึงดิวขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับผมโอ้ โอเคนะครับขอบคุณครับสำหรับท่านผู้ชม
เอาละ